สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เดือดเกินต้าน เคียมรัน ทดสอบแกร่ง นาบิล ชิงโอกาสขยับแรงกิ้งในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ยกระดับความมันเอาใจแฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้เพิ่มอีกหนึ่งคู่ในศึกนัดยิ่งใหญ่ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่จะกลับมาสร้างความบันเทิงแบบเต็มอิ่มณ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด เริ่มคู่แรก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยเคียมรัน นาบาติ จอมบูไร้พ่ายวัย สามสิบ ปีจากรัสเซีย ขอทดสอบฟอร์มแกร่งของนาบิล อานาน นักชกหุ่นก้านยาววัย ยี่สิบ ปี เชื้อสายไทย แอลจีเรีย ฝรั่งเศส ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ โดยล่าสุดเคียมรันขึ้นชกครั้งแรกในฐานะนักกีฬา ONE เต็มตัว โดยโชว์พลังหมัดเหนือชั้นเอาชนะคะแนนตำนานนักชกชาวไทย น้องโอฮาม่ามวยไทย อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ในศึก ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พร้อมพุ่งขึ้นมารั้งอันดับ สาม ของแรงกิ้ง ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทอยู่ในปัจจุบัน ด้านนาบิลเปิดตัวแพ้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่ถือเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เส้นเดียวอยู่ในขณะนั้น ในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง เมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกหก ก่อนเดินหน้าคว้าชัย สาม ไฟต์รวด คว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทได้ สอง ครั้ง พร้อมคว้าสัญญา ONE มาครองได้สำเร็จเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากช่วยการเปิดซิงกติกาคิกบ็อกซิ่งกับเพชรธนงเพชรเฟอร์แกนเมื่อต้นเดือนนี้ เจ้าตัวก็ได้กลับมาตะลุยเส้นทางมวยไทยอีกครั้ง ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่เขาจะได้พิสูจน์ฝีมือกับตัวท็อปจอมแกร่งเคียมรัน ซึ่งหากเขาผ่านได้ก็อาจจะส่งให้เขาทะยานขึ้นสู่อันดับแรงกิ้งที่สูงกว่า และเป็นอีกหนึ่งคู่มวยที่แฟนมวยหลายคนเรียกร้องอยากชมสำหรับการดวลกันของเคียมรันและนาบิลที่ต่างกำลังมาแรงและมีดีไม่แพ้กัน สุดท้ายฝ่ายไหนจะเข้าวินลุ้นขยับอันดับแรงกิ้งของตัวเองให้สูงขึ้น เพื่อเข้าใกล้บัลลังก์อีกหนึ่งก้าวอีกไม่นานเดี๋ยวรู้กัน